สวัสดีค่ะเด็กๆ Good morning ค่ะ สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 30 เมษายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ พบกับกุ้ยดีแล้วนะคะ กับการเรียนการสอนออนไลน์นะคะ อ่า สัปดาห์นี้เราเรียนกันเรื่องสาระแห่งสีสัน และเรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้ เป็นเรื่องสุดท้ายของสัปดาห์นี้นะคะ คือเรื่องการใช้สีอย่างปลอดภัยค่ะ เรามาดูกันสิคะว่าการใช้สีปลอดภัยมีวิธีการใช้อย่างไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะ ค่ะ สีมีทั้งหมดสองแบบนะคะ คือสีที่เกิดจากธรรมชาติ และสองคือสีที่มนุษย์สร้างขึ้น สีที่เกิดจากธรรมชาติกุ้ยได้อธิบายให้เด็กๆทราบไปแล้วเนาะเมื่อวาน และก็ได้ทดลองสีที่เกิดจากธรรมชาติให้ดูแล้ว เดี๋ยววันนี้เรามาดูสีที่เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ค่ะ เด็กๆเห็นภาพนี้ไหมคะ ภาพวิทย์อาจจะไม่สวยหรือสีอาจจะไม่ชัดเจนก็อย่าว่ากันนะคะ เพราะว่าเครื่องปริ้นควีดมีปัญหาเนาะ สีมันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ สีก็เลยออกมาเพี้ยนๆ แต่สามารถอธิบายให้ฟังได้เนาะ อ่ะ มาดูกันนะคะ สีแบบนี้ที่เป็นกระป๋องกระป๋องแบบนี้แล้วมีอย่างนี้คือเรียกว่าสีน้ำมันหรือสีอะคริลิกนะคะ ใช้ในการทาบ้าน ทาสีบ้าน ทาสีวัสดุต่างๆ หรือพื้นผิวต่างๆ เพื่อให้เกิดความสวยงามนะคะ นี่เป็นสีที่มนุษย์สังเคราะห์ขึ้นนะคะ สีแบบนี้เราไม่สามารถรับประทานได้นะคะ เราใช้ในการตกแต่งวัสดุต่างๆ เช่นพื้นกระเบื้องพื้นปูนหรือไม้หรือเหล็กให้มันเกิดความสวยงามนะคะ ไม่สามารถทานได้ค่ะ แต่สามารถใช้เพื่อการตกแต่งให้สวยงามค่ะ นะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูสีที่มนุษย์สังเคราะห์ขึ้นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าเด็กๆเคยเห็นไหมคะ ที่เป็นซองๆและเป็นขวดๆแบบนี้ เขาเรียกว่าสีผสมอาหารค่ะ สีผสมอาหารเป็นสีที่มนุษย์สังเคราะห์ขึ้น หรือมนุษย์สังมนุษย์สร้างขึ้นนะคะ แต่เราสามารถรับประทานได้นะคะ รับประแต่ต้องรับประทานในปริมาณที่เหมาะสมและพอดีนะคะ เด็กๆเคยเห็นไหมคะว่า สีพวกนี้จะอยู่ในขนมของเราต่างๆ ขนมเค้ก ขนมต่างๆของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกอม ขนมเค้กต่างๆ จะมีสีสันสวยงาม ทำให้เกิดความสวยงามนะคะ น่ารับประทานมากยิ่งขึ้นนะคะ สีช่วยให้อาหารของเราน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่าค่ะ แต่เราต้องรับประทานในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ ห้ามรับประทานในเกินพอดีค่ะ นะคะ สีนอกจากจะนำมาปรุงอาหารแล้วนำมาทาพื้นผิววัสดุต่างๆแล้ว สียังสามารถใช้ในการบ่งบอกเป็นสัญลักษณ์ต่างๆ เห็นไหมคะ อ่ะ อันนี้เป็นรูปอะไรคะเด็กๆ รูปบ้านใช่ไหมคะ ค่ะ ถ้าเราอยากให้บ้านเราสวยงาม หรือเราอยากบ่งบอกว่าบ้านเราหลังไหน เราก็จะทาสีตามที่เราชอบนะคะ ก็คือแสดงสัญลักษณ์ว่าบ้านของฉันหลังนี้นะ สีนี้นะ บ้านของฉันหลังนี้สีนี้นะคะ สามารถบ่งบอกและ สีจะบ่งบอกและเป็นสัญลักษณ์แทนสิ่งต่างๆได้นะคะ ค่ะ ก็จบกันแล้วนะคะกับการใช้สีอย่างธรรมชาติ การใช้สีอย่างถูกต้องและถูกวิธีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีจากธรรมชาติหรือสีที่มนุษย์สังเคราะห์ขึ้น ครูก็ได้พูดไปให้เด็กๆทราบแล้วทั้งอาทิตย์นะคะ วันนี้ครูก็จะขอพูดไม่มากเนาะ เด็กๆจะได้ไม่เบื่อกัน ค่ะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันดีกว่านะคะว่าสีมีอะไรบ้างค่ะ ชื่อสีนะ อ่ะ มาดูกันนะคะ อ่า มันอาจจะกลับหัวกลับหางนิดนึง แต่ไม่เป็นไรนะคะ คุณครูเน้นสีเนาะ อ่ะ color แปลว่าสีนะคะ อันนี้นะคะ red สีแดงค่ะ เห็นไหมคะ yellow สีเหลืองค่ะ ต่อไปค่ะ pink สีชมพู green สีเขียวนะคะ แล้วก็ orange สีส้มค่ะ blue สีฟ้า purple สีม่วงค่ะ นี่คือสีต่างๆ มี black สีดำนะคะ แล้วก็มี white สีขาวอีกนะคะ สีมีมากมายหลายสี แต่ควิดขอสาธิตให้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวควิดจะเอาใบงาน หลังจากที่เราอัดคลิปและคุยกันเรื่องสีต่างๆเรียบร้อยละ เดี๋ยวควิดจะเอาใบงานให้เด็กๆทำนะคะ ใบงานของควิดไม่ยากเลย ใบงานง่ายๆ ซึ่งเด็กๆก็เคยทำแล้วนะคะอ่ะ มาดูใบงานกันนะคะ ใบงานอยู่ใน เล่มใบงานกิจกรรมเสริมทักษะภาษาอังกฤษนะคะ เปิดเข้าไปลึกๆหน่อยเนาะ จะเจอหน้านี้นะคะ อยู่ในใบงานกิจกรรมเสริมทักษะภาษาอังกฤษค่ะ อ่ะ มาดูนะคะ เขาบอกว่าให้ระบายสีรูปดินสอให้สวยงามตามสีที่กำหนดค่ะ คุณครูจะเขียนภาษาอังกฤษติดที่ดินสอสีไว้ทุกอัน ให้เด็กๆระบายสีตามที่เด็กๆตามที่คุณครูเขียนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังนะคะ และเด็กๆระบายสีตามนะ แต่คุณครูจะไม่เฉลยนะคะ ว่าสีที่คุณครูบอกคืออะไร อ่ะ มาดูรูปแรกกันนะคะ ไม่รู้กล้องโฟกัสหรือเปล่านะ ถ้ากล้องไม่โฟกัสก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ บางทีควิสก็ไม่ค่อย ไม่ได้สังเกตนะคะ อ่ะ สีแรกนะคะ yellow ให้ระบายสี yellow ระบายสี yellow นะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ green green ให้ระบายสี green ค่ะ ต่อไปค่ะ รูปต่อไปค่ะ ระบายสี red red ให้ระบายสี red ค่ะ ต่อไปให้ระบายสี violet หรือ purple purple ให้ระบายสี purple นะคะ ต่อไปค่ะ ระบายสี blue blue ให้ระบายสี blue นะคะ ต่อไปอันต่อไปค่ะ รูปต่อไปค่ะ ให้ระบายสี black black ค่ะ ต่อไปนะคะ ภาพต่อไปให้ระบายสี pink pink นะคะ อันสุดท้ายรูปสุดท้ายให้ระบายสี brown brown ค่ะ นะคะ เห็นไหมคะ ใบงานของครูอีทไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ง่ายๆใช่ไหมคะ ให้ระบายตามสีที่คุณครูกำหนดให้นะคะ ค่ะ ครูอีทก็มีใบงานให้เด็กๆทำแค่นี้ แล้วก็วันนี้ครูอีทก็ขอจบการอัดคลิปสาระแห่งสีสันวันที่ห้า เรื่องการใช้สีอย่างถูกต้องนะคะ มีเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ ดูสิคะว่าครูจะสอนเรื่องอะไรกันอีก บายบายค่ะเด็กๆ กู๊ดบายค่ะ พบกันใหม่วันจันทร์นะคะ บ๊ายบาย ดูแลสุขภาพด้วย